เรามาปั้นพวงแก้มกันดีไหมคะ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการบริหารกล้ามเนื้อใบหน้านะคะ โดยเฉพาะบริเวณแก้มนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีกล้ามเนื้อบนบริเวณแก้มที่แข็งแรงนะคะ แก้มก็จะไม่ห้อยนะคะ เพราะการแก้มห้อยก็จะทำให้เราดูแก่ใช่ไหมคะ แล้วถ้าแก้มแข็งแรงเนี่ยถุงใต้ตาตรงนี้ก็จะยกตึงอยู่นะคะ มาค่ะท่าที่1ค่ะ ป่องแก้มซ้ายขวา ทำแบบนี้ไปกลับนะคะ 20 ครั้ง ท่าที่2นะคะ พูดคำว่า X O โดยที่เวลาพูดคำว่า X นะคะ ให้ยิงฟันแล้วก็ให้เห็นเหงือกบนนะคะ แล้วก็ยกมุมปากขึ้น เราก็จะเมื่อยบริเวณพวงแก้มนะคะ แล้วก็คำว่า O ก็คือเราก็บริหารกล้ามเนื้อแนวตรงแบบนี้ O แบบนี้นะคะ X O ทำอย่างนี้นะคะ